ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนพี่เอมี่จะมาในวิธีการวันนี้นะคะ วิธีการทำแกงเขียวหวานนะคะ I will show you how to cook green curry. ใน green curry นะคะ ในแกงเขียวหวานจะมีไก่นะคะ แกงเขียวหวานไก่ เครื่องแกงเขียวหวาน น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ใบโหระพา กะทิ พริกใหญ่ แล้วก็มะเขือลายนะคะ In green curry, we do green chicken green curry today. It's gonna be have chicken, chili paste, chili green curry paste, and then fish sauce, sugar, coconut, bergamot leaf, sweet basil, big chili, and then eggplant. I will show you how to prepare. เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะคะว่าทำยังไง เราเตรียมอุปกรณ์นะคะ ก่อนอื่นเราก็มาหั่นพริกก่อนนะคะ หั่นพริกตามเฉียงแบบนี้เดี๋ยวนะคะ เราจะไม่เอาเม็ดมันนะคะ We cut like a peel out. We take only skin. We not take the seed of the chili. It can be little bit, it's no problem. เราไม่ให้พยายามไม่ให้ติดเม็ดมันนะคะ ถึงมะเขือนะคะติดเองเราจะหั่นแบบนี้นะคะ จะใช้เป็น4ครั้งนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอากะทิใส่ในหม้อนะคะ Then we put coconut milk in the pot. Open medium นะคะ medium เปิดไฟปานกลางนะคะ Not too hot, not too high, not too hot. เปิดไม่ให้ร้อนแรงนะคะ แล้วก็เคี่ยวกะทิก่อน เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่ไม่ว่าฝรั่งหรือคนไทยก็นิยมนะคะ And then we add some water. ใส่น้ำเพิ่มลงไปนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นสูตรของพี่เอมี่นะคะ รอให้เดือดนะคะ Wait until boil it. พอเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่เครื่องแกงเขียวหวานลงไปเลยค่ะยีค่ะ When it's boiled, then we put green curry paste in coconut milk. เราใส่ลงไปในน้ำกะทิเลยนะคะ คนให้เข้ากัน เครื่องแกงเขียวหวานนี่ถ้าอยู่เมืองนอกก็หาได้ทั่วไปตามร้านเอเชียหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ เป็นที่นิยมมากค่ะแกงเขียวหวาน Can find green curry paste from almost every shopping mall have. Little bit of sugar. ใส่น้ำตาลนะคะ Fish sauce น้ำปลานะคะ เพราะว่าบางคนไม่กินกะปินะคะ ถ้าเรากินกะปิก็ใส่กะปิเข้าไปด้วยได้ เดือดเลย เนื้อไก่นะคะ chicken นะคะ ใส่ chicken ลงไปค่ะ อันนี้ เพื่อนที่ว่าเป็นฝรั่งก็คือเขายากรู้กันก็เลยพูดภาษาอังกฤษแต่พี่ก็ภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกแต่ก็พอพูดได้ เอาใส่นะคะเคี่ยวไปสักแป๊บนึงค่ะ Waiting like 5 minutes boil the chicken in coconut milk สัก5 นาทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใส่มะเขือลงไปนะคะ มะเขือที่เราหั่นไว้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ And we put eggplant when it start boil เลย ใส่มะเขือลงไปเลยนะคะ กวนนะคะ เราจะไม่ปิดฝานะคะเพราะว่ามันจะทำให้มะเขือดำนะคะกวนไปเรื่อยๆ We not cover the pot because we'll make the eggplant become very black. ให้เดือดสักประมาณ 7 นาทีนะคะซึ่งเดี๋ยวขอใส่ผักอย่างอื่นนะคะ We wait about 7 minutes. หลังจากนั้นใส่ใบมะกรูดนะคะ ใส่ใบมะกรูด We put bergamot leaf and then chili and we turn off the heat. Now we not heat anymore. And then the last one we put sweet basil นะคะ อันสุดท้ายนะคะใส่ใบโหระพานะคะ นี่นะคะ โหระพาใส่ ไม่ต้องปิดฝานะคะกดให้จมค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวานนะคะ And then we damp them in the water, coconut milk. เป็นแกงเขียวหวานที่น่ากินมาก Look how delicious นะคะ แกงเขียวหวานสวยๆนะคะ สนใจก็นำไปทำกินกันได้ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ กินกับขนมจีนก็ได้กับข้าวก็ได้นะคะ ขอบคุณที่ชมค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ Thank you very much to looking my green curry. Bye bye.